โอ้โห สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมชิน CHELBY นะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนี่เป็น เสื้อนับพันกว่าตัวนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านเสื้อมือสองนะครับ ป่าตันนะครับผม ก็มีโปรโมชั่นแจ๋วๆนะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับ ก็จะมีเข้ามาคัดเสื้อกองแบบนี้นะครับ ตัวละ สิบ บาทนะครับผม จนถึงวันที่ สิบห้า นะ จริงๆแล้ว อ่า มาคัดที่นี่จะมีเลทนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่โอ้โห เราก็ขึ้นผ้ากันอย่างนี้แหละ อุ๊ย นี่นะครับ เรทราคานะครับ คัดผ้าน้ำสองนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สิบ ตัวนะครับ ตัวละ สามสิบ บาท แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ยิ่งได้เสื้อเยอะก็ยิ่ง อ่า ราคาต้นทุนต่ำขึ้นนะครับผม แต่ส่วนวันนี้ที่ผมมาคือวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ ก็ตัวละ สิบ บาทเลยนะครับ กี่ตัวก็ได้นะครับ ตัวละ สิบ บาทนะครับ นี่ทั้งกองนี้เลยนะครับ ทั้งกองแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะ นั่งคัดกันนะครับ โอ้โห เยอะมากนะครับผม ยังไงใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ติดตามผมได้นะครับ ใน อ่า ร้านเสื้อ Chelby Store นะครับ ใน ไอ จี แล้วก็ในไลฟ์สด TikTok นะครับผม โอเคปะ เดี๋ยวเราลุยกันเลยนะฮะ เริ่มกันเลยนะครับผม โอ้โห ดูการขึ้น ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ นี่ครับตัวแรก G ซัดไป G ซัดนะครับ แต่มันเปื้อนนิดนึงนะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับ เปื้อนๆนะครับ เราก็จะคัดกันไปเรื่อยนะครับ ตัวละสิบบาทนะครับผม ชิวๆนะวันนี้ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมง บิ๊กตัน สภาพดีนะ สภาพดีนะครับ ฟิลแบบกาแฟกาแฟหน่อย ไม่น่าใช่ เราก็จะนั่งคัดกันไปเรื่อยๆนะครับ นั่งคัดกัน เรื่อยๆ ก็จนกว่าจะน่าจะเกือบมืดนะวันนี้ ผมน่าจะนั่งคัดเกือบมืดเลยนะ ไม่สวยนะ ลายดีอยู่นะ เซนเอา ส่วนใหญ่ผมจะชอบเป็นลายฟอนต์นะครับ ส่วนใหญ่ที่ได้นะจะเป็นลายพวกลายฟอนต์นะครับ ความหมายดีๆ ลายแบบนี้นะที่จะเจอบ่อยๆนะครับ ใน งานน้ำสองแบบนี้นะ อือฮึ Best Unever เนี่ยพวกลายฟอนต์อะไรอย่างงี้นะ ชอบนะ Planet Road Apocalypse มานี่ พวกลายฟอนต์นะครับที่ผมจะหานะ แล้วก็อาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับ เป็นบางตัวนะครับ เพราะว่าที่นี่ผมก็เคยมาแล้วก็ได้แบบ พวกงานเสื้อ แปดสิบ เก้าสิบ อะไรก็มีนะ มีให้เห็นอยู่ต้องเขาเรียกว่าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ อ่า พวก Angry Bird อะไรเงี้ย ลาย ที่มีลายนะครับ อาจจะมีหลุดมาบ้างนะครับ เนี่ยมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ย มิกกี้เมาส์นี่ มิกกี้เมาส์อะไรเงี้ย ก็เป็น ทางเลือกนะครับสำหรับท่านที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมี งบ ไม่ไม่ที่ไม่พอสำหรับการไปเปิดกระสอบหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะก็มาคัด คัดเสื้อที่ต้นทุนต่ำๆนะครับ แล้วก็ไปขายในราคา หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ taste ของแต่ละคนเลยนะว่า เสื้อตัวหนึ่งร้อย เสื้อตัวแปดสิบ หน้าผ้าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ taste ของแต่ละพ่อค้าด้วยนะครับ ว่า เสื้อลายประมาณนี้จะเอาราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ป้ายกิลเด้นนะครับ ปีสองพันนะ เลเวลหนึ่งนะ เลเวลหนึ่ง เออ มันก็ feel feel ดีอยู่ อันนี้ผมก็จะเอานะ พวกลายฟอนต์อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวดูกันยาวๆนะครับผม น่าจะยาวแล้วล่ะวันนี้ วันนี้น่าจะยาวอยู่แล้ว เพราะว่าเสื้อเพียบเลยนะครับ เนี่ยเจอลายแบบนี้ก็ดีนะครับ ดู ลายแบบว่า feel เนี่ยดอกไม้ล่าเริงนะ แล้วก็พวกเห็ด สายเมานะ สายเมานะครับ แต่ตัวนี้มันก็เป็น ผ้าออกสีชมพูนะครับ นั่นแหละ แล้วก็มีแบบพวก เปื้อนๆนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่า ใครจะเอาไม่เอานะนี่ แบบนี้นะ แต่ลายดีนะครับ ลายดีมากเลย ลายโคตรดี ถ้าเป็นผ้าขาวนี่สวยเลยนะ เอาไปทำมัดย้อมก็ได้นะทุกคน เออเผื่อใครแบบ สามารถเอาไปทำมัดย้อมนะนี่ แต่ผมไม่เอานะ ผม ก็หาไปเรื่อยๆนะครับ เอาที่แบบเราโดนใจนี่นี่นี่พวกลายฟอนต์ นี่อ่านว่าอะไรวะ เมสเซจเหรอ ลายมันก็ดีนะ เนี่ยดูไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ดีด้วยนะครับ ใจเย็นๆครับ โอ้นี่นี่แลบมาแต่ไกลนะ Nike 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 วอลเลย์บอล พวกไนกี้อะไรก็มีนะครับ หาไปเรื่อยๆครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ปลายฮาเนส คืออะไร Complete Experience ป้ายทัสดุ้งเลยนะ ว่ามีด้านหลังด้วย ด้านหลังก็มี เรื่อยๆครับ เจอเป็นลายนี่ครับลายแบบเนี่ยปั๊มเป็นฮอกนะครับ ปั๊มเป็นฮอก ลายเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนควันบุหรี่อ่ะเออ feel ดีนะ ลายเหมือนเป็นควันบุหรี่นะ แต่ก็ยังดูไม่ออกนะว่ามันเป็นลายอะไรนะครับ แต่ว่ามันสวยดี ถ้าซักมาน่าจะแจ๋ว เออซักมาผมว่าน่าจะแจ๋วนะ อ่าตัวนี้น่าจะได้นะครับ อ่า อันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นผ้าบางนะ ปลายแทบไม่เห็นแล้วนะตะเข็บเดียว บนล่างนะครับ ด้านล่าง แล้วประเด็นคือไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะเป็น Pocket Tee นะครับ เป็นงานกระเป๋าไม่รู้ว่าใช่กระเป๋าริมหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าใช่กระเป๋าริมหรือเปล่านะครับ Pocket Tee เจอในกองนะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไป ด้านบนกันบ้างนะครับ อาจจะ work อาจจะ work โอเคมา เริ่มลุยกันต่อนะฮะ ยาวๆไป ดูรอบๆนะครับ ลื้อไป อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับนี่ แต่ลายก็ feel เหมือนพวกอานาชีเหมือนกันนะสวยดี ตัว A นะฮะ หยิบได้หมดเลย หยิบได้หมดเลยนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังได้ สามสี่ ตัวอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะครับ แต่ก็สบายใจได้นะครับ ตัวละสิบบาทนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ มาคัดกันได้ โอ้โห เสื้ออย่างจี๊ด นี่ จี๊ดปะ ดู สะท้อนแสงนะ ใส่โบกรถได้เลย โคตรเท่ ซูยอร์ก ผมก็ค่อนข้างแนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นขายเสื้อมือสอง แล้วก็ นั่นแหละงบอาจจะมีไม่มากนะครับ ก็ลองมาคัดอะไรแบบนี้ได้นะครับ ตาม โกดังหรือว่าร้านเสื้อยืดนะครับ ที่เขาเปิดให้เราคัดอย่างนี้นะ ก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับ เราก็จะได้แบบคัด เสื้อที่แบบ เราคิดว่ามันน่าจะพอขายได้อะไรอย่างนี้เนาะ เออแล้วก็ไปลองขายดูนะครับ มันก็ลายโอเคอยู่นะนี่ เนี่ย นะครับ ขายตัวห้าสิบหกสิบ แล้วแต่นะครับ แต่ผมว่า work เลย ช่วงนี้เนี่ยผมหาทุนเปิดกระสอบนะ ก็เลยต้อง มาคัดขายอะไรแบบนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็เจอผ้าบางเนาะ แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าใช่อย่างที่เขาเล่นกันหรือเปล่านะครับ เป่าริมนะ Pocket Tee ก็สวยนะ โอ้ นี่สวยนะ เป็นลายแบบลายน้องหมีนะครับ ลายหมี ผ้าแดงไปหน่อย อ่า นี่นี่ โปโลครับผม โปโลลาฟลอเรนนะฮะ นี่ อ่า เป็นไงล่ะ มันก็ได้อยู่นะ นี่ โปโลลาฟนะครับ อ่า โปโลลาฟ โปโลลาฟ สวยอยู่ แต่ตัวเล็กไปนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บไปก่อน ส่วนใหญ่ชอบดึงดำนะครับ ดึงสีดำๆนะ เออ เผื่อลายมันจะดีหน่อย นี่อะไรฮะ น่าจะเป็นเครื่องมือช่าง สียังสด แคนาดา อืม feel ดีเลยนี้ โอ้โห แต่เสียดายฮะ มือบอลไปหน่อยนะ feel ดีเลยนะ ดูทุกคน feel แบบสวยเลยอะนะ เสียดายด้านหน้านะฮะ มือบอลไปนิดนึง โอ้เห็นแล้วเหนื่อยเลย อ่ะ เรียบร้อยดีครับผม เจอ Dickies ครับผม อ่า นี่ Dickies Pocket Tee นะครับ นี่ งาน Dickies นะครับ Pocket Tee นะครับ โอ้โห เรียบร้อย สิบบาทดิครับ สิบบาท โอ้โห แท็กยังอยู่เลยนะ ใครโยนวะเนี่ย เดี๋ยวดูกันอาจจะมีตำหนิก็ได้นะ ถ้าเขาโยนอะ ไม่มีฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ Dickies อ่า ได้แล้วหนึ่งนะครับ อันนี้แบบงานหัวได้เลยนะ Dickies นะครับ ไซส์ L นี่ จัดไปครับ ผมก็จะกองกองไว้อย่างนี้นะ นี่นะครับ แจ๋ว หากันต่อนะครับ เดี๋ยวมีตัวเด็ดๆ เดี๋ยวหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายให้แน่นอนนะฮะ อ่า ตอนนี้ผมย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาคัดตรงนี้นะ แล้วก็ อ่า ฝนเหมือนใกล้จะตกนะครับ ดูฮะ ลมยังแรง ฝนเหมือนจะตกนะครับ คัดได้ยังไม่ถึงประมาณ ยี่สิบสามสิบ ตัวเลยนะ นี่ ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมน่าจะนั่งคัดอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม นั่งคัดอีกสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะ อืม เตรียมตัวที่จะ <laughs> กลับดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมเปียกแน่นอนนะ ผมเอาเป็นมอไซค์มานะครับผม ก็ไม่คิดว่ามันจะตกนะ ช่วงนี้เชียงใหม่บรรยากาศค่อนข้างแปรปรวนนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวคัดกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปสรุปกันนะครับว่าผมได้กี่ตัวที่บ้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวก็นั่งคัดสักแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เจอพวกงานแบบงานสัตว์ป่าก็มีนะ นี่เหมือนลายกวางอะไรอย่างงี้นะ นี่ประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ผมเจอเป็น Billabong นะครับ เมื่อกี้ผมโยนไปไหนละ เหมือนเจอนี่ Billabong นะครับแต่ไม่ใช่งานป้ายนะเป็น Billabong แบบปั๊มคอนะครับ นี่นะฮะ Billabong เผื่อเจอของดีนะฮะ เผื่อเจอของดี อันนี้ลายก็ดีอยู่นะลายดีอยู่นะครับ อาจจะเอาไปนะครับ เวอร์ โอ้สีดีว่ะ feel โคตรดีเลยนะ อ่าอะไรครับเนี่ย ฝนก็จะตกอย่างเดียวเลยนะฮะ นี่ครับผมก็ กลับมาที่บ้านเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมได้ อะไรบ้างนะครับจาก ที่ไปคัดมาโปรโมชั่นสิบบาทนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะผมว่านะครับ ตัวแรกครับนี่ พระเยซูนะครับ feel พระเยซูหน่อยนี่ รัสเซล เป็นผ้าพื้นนะครับนี่ งานป้าย รัสเซลรัสเซลแล้วก็นี่เป็นสวยดีนะควันบุหรี่นะครับนี่ ผมว่าน่าจะท่วมเลยนะอันนี้ผ้าบางนะครับ ผ้าบาง กระเป๋าริมนะครับ น่าจะชอบกันนะครับ อันนี้ก็สวย นี่เป็นงานดับเพลิงนะครับ นี่ หลังสวยดีนะครับ แล้วงานน่ารักน่ารักนะครับ งานมินิมอลนะครับอันนี้ก็หลุดนะ Dickies Dickies Pocket Tee นะครับ ลายสวย โปโลนี่ได้โปโลมา ตอนแรกมีสองตัวนะผมเอาเป็นสีนี้ดีกว่านะครับ Mossy Oak โอ้ได้ของดีเยอะเหมือนกันนะ อันนี้ผมเอามาใส่เอง <laughs> นี่นะ ไม่ค่อยมีเสื้อสีฟ้านะครับก็เลยมาใส่เองนี่นี่ก็น่ารักดี นี่เรียวทีนะครับ แบรนด์แบบว่า ป่านะป่าป่าหน่อย เป็นแบรนด์เดียวกับที่ทำเสื้อตัวนี้นะครับนี่ เสื้อป่าไม้นี่เลยนะครับ แล้วอันนี้น่ารักดี Just Got ครับผม มีประมาณนี้ครับผม มีประมาณนี้ ทั้งหมดประมาณ สิบห้า ตัวนะครับ เพราะว่าผมนั่งคัดต่ออ่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าฟ้าฝนก็เหมือนฝนจะตกนะ กลัวที่จะเปียกด้วยนะครับ ก็เลยกลับมาก่อนนะครับ ก็ถ้าใครอยากอุดหนุนหน้าผ้าพวกนี้นะครับ ก็ไปเจอชินได้นะครับที่ตลาดนะครับ เคมาร์เก็ตนะครับผมทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ ส่วนวันศุกร์นะครับ ก็จะเป็นศุกร์แรกของในแต่ละเดือนนะครับ ที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตนะครับ ส่วนวันเสาร์ก็จะเป็นตลาดหนองฮ่อนะครับผม ส่วนวันอาทิตย์ก็อาจจะไปที่ตลาดเวียงหนองล่องนะครับ อาจจะไปขายหรือว่าอาจจะไปฟาร์มของก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นตารางการลงตลาดของชินนะครับ ส่วนใครไม่สะดวกมาที่เชียงใหม่นะครับ ก็อุดหนุนชินผ่านทางออนไลน์ได้นะครับ ก็คือเข้าไปที่ ไอ จี Chelby Store นะครับผม แล้วก็ไลฟ์สดใน TikTok นะครับ ชื่อ Chelby Store เช่นกันนะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็จะไลฟ์สดใน TikTok ซะมากกว่านะครับ ก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ จะได้มีทุนในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับเอาไปซักกัน